เปิดหน้าสายเก้า พี่ขอเรียกว่าชุดที่หนึ่ง
ตั้งคูณให้ดู
ขอเรียกว่าชุดที่หนึ่ง
สี่คูณสี่เป็นอะไรครับ
หน้าที่สายเก้า
สี่คูณ y เป็น y บวกสี่ y คูณสี่ y คูณ y
น้องครับข้อที่สิบห้านะอ่าเตรียมตัวนะครับ
จบ
ข้อสิบห้านะครับมันเหมือนกับข้อสิบสี่เมื่อวานเนี่ยนะครับ ถ้าหน้าวงเล็บใดเป็นเครื่องหมายลบนะครับเวลาเราใส่วงเล็บแล้ว นะเครื่องหมายวงเล็บเนี่ยต้องกลับเป็นตรงข้าม ของเดิมนะครับ ข้อสิบห้า ax ลบ bx แล้วก็ลบ az บวก bz นะครับ ก็จะเท่ากับ วงเล็บเปิด ax
ครูไม่ต้อง
ลบ bx
ครูไม่ต้องเรียนไม่ต้องสอนเลย
เครื่องหมายลบ
ครูแม่งตั้งใจ
ลบด้วย az นะครับ น้องครับจากเดิมเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายบวก พอน้องใส่วงเล็บนะครับแล้วใส่ลบนำหน้าเนี่ยนะครับเครื่องหมายในวงเล็บเนี่ยต้องกลับเป็นตรงข้ามของเดิม จากเดิมนะครับมันเป็นบวก bz ก็ต้องเปลี่ยนเป็นลบ bz น้องๆครับน้องๆจะเห็นว่าในวงเล็บแรกนั้นนะครับสองพจน์นี้ มีตัวร่วมก็คือ x ให้เราดึง x ออกมานะครับ ดึง x ออกมาแล้วพจน์แรกก็เหลือ a พจน์ที่สองก็เหลือ b นะครับเป็น a ลบด้วย b น้องๆครับสองพจน์นี้มีอะไรเหมือนกัน เก่งมากมี z เหมือนกันนะครับให้น้องดึง z ออกมา พจน์แรกเหลือ a นะครับลบด้วยพจน์ที่สองก็เหลือ b แค่นี้นะครับสองพจน์ใหญ่ๆนี้นะครับมีอะไรที่เหมือนกันเป๊ะๆวงเล็บ a ลบ b อ่ะพี่เบรกแค่นี้ก่อนนะครับ ทำความเข้าใจนะอันนี้จะเป็นเรื่องสำหรับพวกเราตอนเปิดเทอมนะครับสองพจน์ใหญ่ๆเนี่ยมีวงเล็บ a ลบ b เหมือนกัน ดึงวงเล็บ a ลบ b ออกมา ดึงวงเล็บ a ลบ b ออกมานะครับ พจน์แรกก็จะเหลือ x ลบ z นี่คือคำตอบของข้อที่สิบห้านะครับ อ่า แค่นี้ทบทวน ข้อที่สิบหกอีกสักข้อหนึงด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปข้ออื่นบ้างอ่าลองดูนะครับข้อสิบหก ลองทำดูนะครับ ถ้าทำมาแล้วก็ตรวจอย่างเดียวนะครับ บนกระดาน ดีมากครับลองฝึกนะ ของน้องที่จะเอาไว้พรุ่งนี้ไลฟ์ทันใช่ไหมครับพี่มากของน้องมสาม
เดี๋ยววอนะครับ
ครับ
ทันครับ
ครับ ข้อที่สิบหกครับ พี อาร์ บวกด้วย คิว อาร์ ลบด้วย พี เอส นะครับ ลบด้วย คิว เอส น้องๆครับ พี่จะใส่วงเล็บนะครับ กลายเป็นวงเล็บเปิด พี อาร์ บวกด้วย คิว อาร์ ลบวงเล็บเปิด พี เอส ต้องอะไร ต้องดูด้วยนะว่าเครื่องหมายเดิมมันเป็นลบ เก่งมากถ้าเกิดหน้าวงเล็บเป็นลบนะครับเดี๋ยวพอเราใส่วงเล็บเสร็จเนี่ยเครื่องหมายวงเล็บต้องเป็นตรงข้ามก็จะเป็น พี เอส นะครับ พี เอส แล้วก็บวกด้วย คิว เอส ทำความเข้าใจนะครับ น้องๆครับตอนนี้เราก็เห็นว่ามีสองพจน์ สองพจน์นี้นะครับ ก็จะมีตัวร่วมคือตัว R ดึง R ออกมานะครับพจน์แรกก็เหลือ P บวก Q ลบด้วยสองพจน์นี้นะครับมี S เป็นตัวร่วม ดึง S ออกมานะครับ เหลือ P บวกด้วย Q นะครับ สองพจน์ใหญ่ๆนี้เราเห็นว่ามีวงเล็บ P บวก Q เป็นตัวร่วม เราก็ดึงวงเล็บ P บวก Q ออกมา พจน์แรกก็จะเหลือ R นะครับลบด้วยพจน์ที่สองก็เหลือ S เก่งมากครับ ต่อไปนะครับ ข้อสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าทำเองนะครับเดี๋ยวพี่จะทบทวนให้ข้อหนึ่งในข้อยี่สิบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเรา นะครับดึงตัวร่วมออกมาเนี่ยนะครับ ดึงวงเล็บร่วมออกมาแล้วพจน์ที่สองของเราจะหมดไปเป็นยังไงนะข้อยี่สิบ นะลองดูข้อยี่สิบนะครับ ของน้องด้วยของน้องขาดวันไหนบ้างครับเดี๋ยวให้พี่มาจดลงไปให้ ครับกี่วันนะวันเดียวไหมวันเดียวนะครับเดี๋ยวน้อง ครับวันที่อะไหรน้องจำได้ไหมครับวันจันทร์ใช่ไหม วันจันทร์จะเป็นวันที่ สิบสองโอเค เดี๋ยวช่วยจดชื่อแล้วก็วันนะครับ ข้อยี่สิบนะครับ ข้อยี่สิบนะครับ วันจันทร์วันที่สิบสอง สิบสอง อ่าพร้อมนะครับ
อ๋อไปไหนนะ
ข้อที่ยี่สิบนะครับ
ลืมอะไรอ่ะ
หก เอ ซี นะครับน้องๆครับ หก เอ ซี ลบ สอง ซี วาย นะครับ ลบ สาม เอ บวก y น้องๆครับตรงนี้นะครับเราเห็นว่าตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่วงเล็บก็จะกลายเป็น หก เอ ซี นะครับลบ สอง ซี วาย ลบด้วยวงเล็บเปิด สาม เอ นะครับจากเดิมเครื่องหมายบวก y นะครับ ดึงลบออกมาแล้วก็จะกลายเป็นลบ y น้องๆครับเท่านี้วงเล็บแรกเนี่ยสองคนนี้นะครับ เราจะเห็นว่าขอรมอของหกกับสองนะครับก็คือสอง ดึงสองมานะครับแล้วก็มี c เป็นตัวร่วม ดึงสองมาดึง c ออกมาครับสองคูณอะไรได้หกนะครับสามแล้วตามด้วย a ส่วน สอง c เนี่ยดึงออกมาแล้วเหลือ y ลบกันกับ สาม a ลบ y นะครับ สาม a ลบ y ทำความเข้าใจนะน้องครับสองพจน์ใหญ่ๆนี้นะครับ มีวงเล็บ สาม a ลบ y ร่วมกัน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะดึงวงเล็บ สาม a ลบ y ออกมานะครับ พจน์แรกก็จะเหลือ สอง c นะครับส่วนพจน์ที่สองก็จะหมดไปเหลือหนึ่ง ทำความเข้าใจนะ ต่อไปนะครับ